สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาพบกันกับรายการเด็กติดดาวอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับความสามารถของน้องๆ ที่กล้าโชว์ กล้าแสดง กล้าทำในสิ่งที่ตนเองชอบนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดหนองเกตใหญ่ ซึ่งที่นี่เขามีการแสดงโขนที่เลื่องชื่อในย่านนี้กันเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นอย่ารอช้าไปตามหาน้องๆคนเก่งกันเลยค่ะ
นายขจรศักดิ์สวัสดีครับชื่อเล่นชื่อมอสครับทศกัณฐ์ครับ ก็ต้องใช้ความอดทนมากเลยครับก็ฝึกฝนกว่าจะได้มาแต่ละ ท่วงท่าก็ใช้เวลาแรมปีอยู่ครับ
เสน่ห์ของการเล่นโขนคืออะไรครับที่น้องชอบเนี่ยครับ
ก็เกี่ยวกับลายพวก วรรณกรรมศิลป์ของรามายณะครับที่โขนได้ดัดแปลงมาจากวรรณกรรมของอินเดียครับส่วนใหญ่แล้วทศกัณฐ์จะมีสิบมือแล้วก็ลายไทยก็จะมีความละเอียด ก็ถ้าเป็นช่วงเวลาเรียนอย่างนี้ก็ครับก็จะของานครูมาทำในเวลาเช่นไปแสดงตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับก็ช่วงเช้าก็จะเรียนก่อนแต่ถ้าเป็นการแสดงในช่วงกลางวันก็จะ ของานครู แล้วก็ไปแสดงเสร็จแล้วกลับบ้านมาแล้วก็ค่อยทำอีกทีครับรุ่นอาจารย์รุ่นที่แล้วครับที่จะมีการฝึกสอนให้นักเรียนได้มีกลุ่มสาระศิลปะก็คือจะมีการฝึกซ้อมรำเช่นรำวงระบำอย่างเงี้ยครับก็จะมีการไปแข่งในระดับ เขตระดับภาคระดับประเทศนะครับก็ใครรักอะไรชอบอะไรก็ทำในสิ่งนั้นนะครับถ้าล้มแล้วอย่ายอมแพ้นะครับก็สู้ต่อไปฝึกฝนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธารวุฒิ ดินจรัญชื่อเล่นชื่อใหม่ครับ หนุมานครับ ความยากง่ายครับ เหนื่อย <laughs> ก็เวลาว่างก็มาซ้อมครับผมอะครับ เริ่มแรกผมก็ไม่ใช่เด็กดีอะไรหรอกครับอาจารย์ก็เลยชวนมาผมชวนผมมาเล่นโขนผมก็ปรับปรุงตัวเองก็ดีขึ้นมากครับ พ่อแม่ก็ภูมิใจครับที่ให้ผมมาเล่นโขน ก็ขอชวนเพื่อนๆที่กลับตัวกลับใจเป็นคนดีพ่อแม่มาเล่นหน่อยครับโขนอ่ะมันไม่ยากอะไรมากหรอกครับก็ขอเพียงแค่นี้ครับ
ผมชื่อเด็กชายเกิกพลกอบธัญกิจนะครับ ชื่อเล่นชื่อโย่ครับ รับบทเป็นพระรามครับ ยากพอสมควรครับ ก็ ต้องอดทนครับ มันจะจำของมันเองเลยครับ อัตโนมัติเลยครับ ถ้าฝึกมาดีครับการเต้นเสาเพื่อให้มีกำลังขาครับ แล้วก็ การดัดมือ การถีบเหลี่ยมฮะ ทุกที่เลยครับ มีความภูมิใจทุกที่เลยครับ เวลานัดมาฝึกฝึกซ้อมเสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ได้ห้ามนะก็ให้มาดีกว่าเสียเวลาไปเล่นเกมฮะเวลาเรียนก็ ครูจะนัดซ้อมช่วงเย็นครับ แล้วก็ จะไปตามงานกับเพื่อนทีหลังครับ ผมเป็นคนติดเกมนะฮะแต่ก่อนก็ ครูชักจูงมาเล่นโขนก็ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยครับ เลิกเกม ครับผม ครับ เพื่อนๆคนไหนที่คิดจะทำอะไรก็ไม่ต้องอายนะครับ ก็แสดงออกมาได้เลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตชัยเกตแจ้ครับชื่อเล่นชื่อกอตครับรับบทเป็นพระลักษณ์ครับ ก็แบ่งเวลาให้ถูกต้องครับแล้วถ้าค่อนข้างยากครับเพราะเป็นต้องใช้ร่างกายครับให้มันอ่อนโยนต้องใช้ขาครับมันต้องขาต้องแข็งแรงครับ สมมติถ้าแสดงตอนประมาณช่วงเช้าครับแล้วก็แบ่งเวลาการของานอาจารย์ไว้ก่อนครับแล้วค่อยตามงานทีหลังครับถ้าชอบอะไรเออให้แสดงออกให้เต็มที่ครับ
เห็นลีลาและท่วงท่าของน้องๆแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะเก่งกันขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคุณผู้ชมกว่าที่จะแสดงกันได้ เพราะว่าน้องๆทุกๆคนต้องใช้เวลาการแต่งตัวรวมกว่า สี่ ชั่วโมงด้วยกันค่ะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณครูผู้ฝึกสอน ผู้ถ่ายทอดการแสดงอันอ่อนช้อยและสวยงามแบบนี้กัน ว่าเขามีเทคนิคและแนวคิดอย่างไรกับการแสดงโขนชุดนี้ค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณครูอรวรรณชัยชาญนะคะ เป็นครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ มีส่วนร่วมยังไงนะคะ ก็มีส่วนร่วมตั้งแต่ในเรื่องของการสนับสนุนนะคะ การฝึกซ้อมนะคะ แต่ไม่ได้มีครูครูเพียงคนเดียวนะคะ เนื่องจาก คุณครูจบ ในเรื่องของดนตรีนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามสาระ ก็คือสาระทัศนศิลป์ ดนตรีและนาฏศิลป์นะคะ จุดนี้นะคะก็คือ เอ่อเราก็จะ ไปหาวิทยากรภายนอกนะคะ เพื่อมาช่วยส่งเสริมให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงการแสดงโขนค่ะ คัดตัวนะคะเริ่มต้นจากสรีระก่อนนะคะ เพราะว่าบุคลิกแต่ละคนเนี่ยคือก็จะมีลักษณะที่เหมาะกับตัวละครนั้นๆนะคะ อย่างเช่นตัวพระลักษมณ์พระรามเองเนี่ยเราก็ต้องดูที่หน้าตารวมถึงความสูงนะคะ แล้วก็รูปหน้าส่วนตัวลิงก็จะต้อง เป็นลักษณะของลิงอะค่ะ แล้วก็ยักษ์ก็มีลักษณะที่ดูแล้วโตสง่างาม แต่ก็ไม่ได้อ้วน เทคนิคการฝึกสอนนะคะ เราส่วนใหญ่เราจะใช้ ขอให้ได้ใจมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่เทคนิคต่างๆไปนะคะ อย่างเช่นในการเข้าค่ายฝึกซ้อมของเรานะคะ เราก็ สมมุติเราคัดมาร้อยคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยในการระหว่างการดำเนินการเนี่ย พอถึงเป้าจริงๆ เด็กอาจจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่า พอฝึกซ้อมไปอาจจะมีเรื่องในเรื่องของการท่าทางต่างๆนะคะทำให้เขาเกิดความเมื่อยล้านะคะ แล้วก็ต้องอาศัยความอดทนอย่างมากนะคะ ก็ทำให้เด็กๆก็ถอดใจไป ครึ่งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับการกล้าแสดงออกนะคะ คุณครูคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยรู้จัก เอ่อเลือกในสิ่งที่ตนเองรักนะคะ อย่างเช่น การที่เด็กๆเหล่านี้นะคะ ได้มาแสดงโขนเนี่ยเขาก็ ไม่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 รู้ว่าตัวเขารักสิ่งนี้นะคะ แต่พอเขาได้ลงมือทำนะคะ เขาก็เกิดความชอบนะคะ จากนิสัยพฤติกรรมที่เคยติดเกม หรือนิสัยพฤติกรรมที่เคยติดเพื่อนนะคะ ไม่กลับบ้านเขาก็ พฤติกรรมตรงนี้เนี่ยกิจกรรมเหล่าต่างๆ เหล่านี้นะคะ สามารถ ช่วยพัฒนาเขาให้กลับมาเป็นเด็กที่ เต็มไปด้วยความพร้อมพร้อมที่จะเรียนนะคะ แล้วก็พร้อมในเรื่องของอารมณ์สังคมทุกอย่างค่ะ
ความเข้มแข็งในท่วงท่า จังหวะการแสดงที่ชมแล้วอมยิ้มไปตามๆกันเลยนะคะ น้องๆได้ทำในสิ่งที่ตนเองถนัด แสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง และรักกับการแสดงที่ตนเองแสดง ซึ่งทำให้น้องๆนั้นแสดงออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่เอ๊ะแล้วเรื่องของการเรียนทางโรงเรียนเขาจะมีแนวทางอย่างไร ในการสนับสนุนส่งเสริมน้องๆ ต้องไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองเกตใหญ่กันดีกว่าค่ะ
การแสดงโขน ผมคิดว่าเป็นการแสดง ชั้นสูงซึ่ง ยากมากที่เราจะสนับสนุน และดำเนินการได้ในโรงเรียน แต่อยากจะบอกว่าเรามีทีมงานและมีครูที่มีความสามารถ นับตั้งแต่เราได้มีครูที่มีความสามารถในการสอนโขน นับแต่วันนั้น ในนามของผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตุใหญ่ก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดให้การสนับสนุนในเรื่องของการเตรียมความพร้อม แม้อุปกรณ์ที่ใช้เราไม่มี ถึงจะเช่าเราก็ต้องยอมเมื่อได้นักเรียนมาแล้ว บอกประชาชนว่าจะใช้ชุดการแสดงของนักเรียนเอาไปที่ใดก็แล้วแต่ เราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ แสดงให้ ถือว่ามีส่วนร่วม ในชุมชน ดังนั้นหลายๆที่ที่เราได้ไปแสดง นำเสนอผลงานของนักเรียน ก็คิดว่า จะเป็นบทบาทหนึ่งของนักเรียนโรงเรียนวัดหนองเกตุใหญ่ ที่ไม่เคยมีการแสดงแบบนี้มาก่อน ดังนั้นเป็นสิ่งที่ บุคลากรของโรงเรียนก็ดีผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่น และผู้นำระดับประเทศก็ให้ความสนใจและให้การสนับสนุน นับตั้งแต่ท่านอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมทั้งสองท่าน ท่านสนธยาคุณปลื้มกับท่านสุกุมลคุณปลื้ม ท่านทราบท่านรู้ว่าการดำเนินงานของโรงเรียนวัดหนองเกตุใหญ่ มีโขนซึ่งถือว่าเป็นการแสดง ในระดับตำบลเรานำเสนอได้ในการแข่งขันกีฬาก็ดี เราใช้เปิดงานหรือร่วมงานกับเทศบาลตำบลหนองปลาไหล และยังมีโอกาสได้นำเสนอผลงานในนามของโรงเรียนวัดหนองเกตุใหญ่ ยังสถานที่ต่างๆแม้แต่ในเมืองพัทยาในงานของ งานกองข้าว งานอื่นๆอีกมากมายระดับจังหวัดเราก็มีส่วนร่วมในการพานักเรียนไป ดังนั้นในเรื่องราวเหล่านี้ กับผมคิดว่า ถ้า ประชาชน ทั่วทั่วไป ยังเห็นความสนยังมีความสนใจที่จะชม ทางโรงเรียนก็จัดให้ได้ แต่ในความรู้สึกส่วนตัวแล้วคิดว่า เรื่องการแสดงวัฒนธรรมประเพณีศิลปะ อย่างไรเสียก็ต้องอยู่คู่กับคนไทย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นโขนการแสดงหลายๆเรื่องที่มีโอกาสผ่านเข้ามา และเราได้รับรู้รับทราบในความเป็นครู ก็ให้แค่ความรู้ หรือถ้าทำได้ฝึกหัดให้นักเรียนได้แสดงออกในความสามารถทางด้าน ศิลปะดนตรีและการแสดง ซึ่งปีนี้ก็เตรียมการในเรื่องของการเข้าสู่ ปีที่ แปดสิบสี่ ซึ่งโรงเรียนของเรา ครบรอบ แปดสิบสี่ ปีในในเดือนนี้ ก็ถือว่าจะได้นำ หรือเปลี่ยนชุดการแสดงโขนเป็นชุดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนผู้ปกครองนักเรียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีส่งนักเรียนส่วนนักเรียนก็ พร้อมแล้วที่จะให้ความร่วมมือกับเราดังนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจของ โรงเรียนวัดหนองเกตุใหญ่ ตลอดเวลาครับ ก็ขอขอบคุณครับ
โอ้โห เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับความสามารถของน้องๆ โรงเรียนหนองเกตใหญ่แห่งนี้ เชื่อได้ว่าท่านผู้ชมยังคงติดใจกับท่วงท่าทำนองของน้องๆกันอยู่เลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากติดต่อให้น้องๆ มาแสดงโขนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะแสดงออกแบบนี้ ขอให้เราได้ตั้งใจทำในสิ่งที่ใช่ และพยายามฝึกฝน เชื่อว่าทุกคนต้องไปให้ถึงฝันที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้รายการเด็กติดดาวหมดเวลาแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชม ไปอยู่ที่โรงเรียนไหน พบกับน้องๆคนเก่งคนไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้รายการเด็กติดดาว ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ